สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง PARZ1VAL นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปิด Game Filter ในเกม Dead by Daylight ปี 2024 นะครับ ล่าสุด ก็หลังจากที่ DLC Dracula เข้ามานะครับ ก็ทำให้ทุกคนพบกับปัญหาเราไม่สามารถเปิด Game Filter ได้ทำให้จอเกมมืดนะครับ ก็วันนี้ผมมีวิธีแก้ไขครับ ก็อันดับแรกให้เราเข้ามาที่ GeForce Experience นะครับ ตรงหน้าต่างนี้นะครับ ก็กดไปที่ Setting ตรงนี้นะครับ ตรงที่ Cursor Mouse ผมอยู่ กดปุ๊บ ให้เราสนใจมาที่ In Game Overlay นะครับ ให้เราทำการปิดก่อนครับ แล้วจากนั้นเปิด Steam ขึ้นมาแล้วกดเล่น พอมีไอคอนเกม Dracula นี่ขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ ให้เรากลับไปที่เหมือนเดิม แล้วก็กดเปิด Overlay ครับ จากนั้นก็รอเข้าเกมครับ เดี๋ยวรอโหลดเข้าเกมสักครู่นะครับ พอถ้าเปิดตรงนี้มันจะมีปัญหาจะชอบค้าง รอสักครู่นะครับ พอนี้เราเข้าเกมมาใช่ไหมครับ ให้เรากด Alternate Z เพื่อเปิดเช็คนะครับ อันนี้เราเปิด เราสามารถกดที่ Game Filter ได้แล้ว ตามนี้ครับ กดแล้วมันจะเด้งหน้าต่างอย่างนี้เลย ปกติถ้าเป็นทุกคนในตอนที่ไม่ได้ทำตามคลิปผม ก็จะไม่สามารถกดได้ มันก็จะขึ้นตรงขวาบนว่าเกมนี้ไม่สนับสนุน NVIDIA ครับ ก็นี่ก็คือวิธีแก้ครับ ส่วนถ้าอยากได้ภาพตามที่ผมทำไว้นะครับ ก็ให้ setting ตามนี้เลยครับ ให้เลือก Sharpen นะครับ Add Filter แล้วก็เลือก Sharpen เป็น 50% กับ 50% นะครับ ต่อไปเป็น Color นะครับ Color ให้ 0 0 แล้วก็ 30 นะครับ 0 0 0 แล้วก็ 30 ครับ ตามนี้เลยครับ แล้วก็อันสุดท้ายเป็น brightness and contrast นะครับ ก็ให้เลือก 10% 15% 30% ลบ 10%แล้วก็แกมมา 80% นะครับ ถ้าใครชอบแกมมาเยอะกว่านี้ก็เพิ่มได้ครับ สามารถปรับเปลี่ยนได้ครับแกมมา แต่ว่าอย่างอื่นจะสีเพี้ยนครับ ถ้าปรับอย่างอื่น ก็ลองปรับไปใช้ดูนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับ ชาว Dead by ก็ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมจนจบนะครับ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้เจอกันครับ สวัสดีครับ